เวลานี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งเศษ ก็มาคุยกันในเรื่องวิธีปฏิบัติในกรรมฐาน เพื่อการพูดตอนนี้ไม่มีเจตนา จะให้ทุกท่านที่มีความง่วงแล้วต้องทนง่วงต่อไป เพราะว่าเจตนามีว่าถ้าขณะใดที่กำลังนอนอยู่ ฟังเสียงพระธรรมคำสั่งสอนอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ฟังไปฟังไปจิตจิตจับใจจิตใจจับอยู่ในเสียงธรรม แล้วก็เคลิ้มหลับไปเขาถือว่าจะทรงฌานในธรรมนั้นตลอดเวลาตื่น ถือว่าเป็นผลกำไร ธรรมะที่จะพูดในระยะนี้ก็จะขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย ว่าการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมปริกาสูตร ส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลส ส่วนนั้นขอทุกท่านโปรดรับทราบ พยายามละให้เด็ดขาด ความจริงในฐานะที่เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดา จะละทันทีทันใดนั้นไม่ได้ค่อยๆละไป ส่วนใดที่ละได้ง่ายพยายามละก่อน และพยายามละให้หมดไปเพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตร จะได้ทำใจให้บริสุทธิ์ ส่วนใดที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าส่วนนี้เป็นสะเก็ดความดีที่พระองค์ทรงสอน ต้องรักษาสะเก็ดไว้ให้มั่นคง ส่วนใดที่เป็นกระพี้ก็ดีขอโทษส่วนใดที่เป็นเปลือกก็ดีเป็นกระพี้ก็ดีเป็นแก่นก็ดี ต้องรักษาให้ทรงตัว